สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จับทางบอลอยู่กับพี่อ้นแฟนผีไร้ขน วันนี้จะพาไปดูรายละเอียดสัญญาของโคดี้กัคโปกับลิเวอร์พูลกัน รวมไปถึงการคาดการเบอร์เสื้อที่เจ้าตัวอาจจะใส่ในอนาคตด้วยครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มต้นใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยครับหลังจากหงแดงลิเวอร์พูลงานดีงานไวจัดการปาดหน้าทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับ PSV Eindhoven ในการเซ็นสัญญาคว้าตัวโคดี้กัคโปมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหงแดงจะจ่ายเงินค่าตัวที่ 37 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก 13 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะวัย 23 ปีชาวเนเธอร์แลนด์จะเดินทางมาตรวจร่างกายและเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของถิ่นแอนฟิลด์ทันทีในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับซึ่งล่าสุดทางฝั่งของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังได้ออกมาทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องสัญญาเพิ่มเติมที่โคดี้กัคโปจะเซ็นกับลิเวอร์พูลโดยมีข้อความว่ายืนยันแล้วโคดี้กัคโปจะเซ็นสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี 2028 ด้วยสัญญา 6 ปีในฐานะนักเตะของลิเวอร์พูลและตอนนี้ทางสโมสรกำลังจัดทำเอกสารเรื่องสัญญากันอยู่ ส่วนเรื่องเบอร์เสื้อที่โคดี้กัคโปจะใส่กับลิเวอร์พูลนั้นในปัจจุบันเจ้าตัวใส่เบอร์ 11 ให้กับ PSV Eindhoven อยู่ แต่ที่ลิเวอร์พูลหมายเลขนี้เป็นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำให้เมื่อย้ายมาถิ่นแอนฟิลด์ต้องเลือกเบอร์ใหม่ซึ่งหมายเลขที่น่าสนใจก็คือเบอร์ 10 ที่ยังว่างอยู่ตั้งแต่ซาดิโอมาเน่ย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับ เด็กหงมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับดีลนี้เหมาะสมไหมกับราคาที่จ่ายไปและคิดว่าเบอร์เสื้อเบอร์ไหนที่โคดี้กัคโปจะเลือกใส่ให้กับลิเวอร์พูลครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วยนะรวมไปถึงคนที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็อย่าลืมหลังจากนี้มีคลิปวิเคราะห์บอลดีๆ 2 คลิปให้ติดตามกันเช่นเคย มากันที่ฟุตบอลน่าเชียร์ในค่ำคืนนี้เป็นเกมสกอตติชพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างฮิเบอร์เนียนเจอกับกลาสโกเซลติกที่จะลงเตะกันในเวลาตี 3ครับเจ้าบ้านฮิเบอร์เนียนเพิ่งจะเอาชนะลิฟวิงสตันมา 4-0 ในลีกและนั่นคือนัดแรกในรอบ 5 เกมหลังสุดที่พวกเขาชนะได้หลังจากแพ้มาก่อนหน้านี้ 4 นัดรวดสำหรับความพร้อมของทีมจะไม่มีมาตินบอยแนวรุกที่บาดเจ็บส่วนเจคดอยไฮเยสโมโมดูโบยังลูอิสมิลเลอร์และมิโคล่าคูคาเลวิตต้องรอเช็คความฟิตก่อนแต่จอร์จแคมเบลกับเควินนิสเบตยังหลงล่าตะข่ายได้ส่วนทีมเยือนเซลติกเพิ่งจะเอาชนะเซนต์จอห์นสโตนมา 4-1 ในลีกทำให้พวกเขาชนะรวด 5 นัดติดต่อกันสำหรับความพร้อมของทีมจะหมดสิทธิ์ใช้งานเดวิดเทิร์นบูกองกลางที่ติดโทษแบนส่วนเจมส์แมคคาที่สตีเฟนเวลและแอนโทนีรัสตันต้องทดสอบความฟิตก่อนและอีกคนที่น่าจะไม่มีชื่อก็คือโยซิปรูราโนวิชเพราะยังได้พักต่อจากฟุตบอลโลกครับฮิเบอร์เนียนปลดล็อกคว้าชัยชนะมาได้หลังจากที่แพ้รวดมาพักใหญ่น่าจะเรียกความมั่นใจกลับมาได้บ้าง ส่วนเซลติกก็เทพอย่างต่อเนื่องเก็บ 15 คะแนนเต็ม ยังนำเป็นจ่าฝูงอย่างสบายใจ แต่ฮิเบอร์เนียนในบ้าน 9 นัดหลังสุด พวกเขาชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 2 ถือว่าใช้ได้ และเกมนี้ทีมม้าลายเขียวขาวบังคับชนะ 2 ประตูด้วย ดูแล้วอาจจะยากไปสักหน่อย แต่ยังเชื่อว่าเซลติกจะยิงทะลุได้แน่นอนครับก่อนจะจากกันไปก็ขอฝากทุกคนกดติดตามช่องของพวกเราเอาไว้ด้วย รวมไปถึงใครที่อยากเข้ากลุ่มจับทางบอลก็ไปที่หน้าช่องแล้วกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หมดหน้าที่ของพี่อ้นแฟนผีไร้ขนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ